พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันอังคารที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง คำพยานชีวิตโดยคุณมาร์ค เอ คาร์เตอร์ โอริกอน สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง รายการพระพร อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ หกสิบเอ็ด ข้อ หนึ่งถึงแปด และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ สาม ข้อ สาม ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงเป็นโล่ล้อมรอบตัวข้าพระองค์ ป้องกันศักดิ์ศรีของข้าพระองค์ และทรงเป็นผู้ชูศีรษะของข้าพระองค์ไว้ คุณมาร์ค เอ คาร์เตอร์ เป็นพยานว่า
ผมกับภรรยาต่างก็ทนทุกข์ทรมานจากการเจ็บปวดเรื้อรัง ซึ่งทำให้ร่างกายและการเงินของเราลดน้อยถอยลงไปหนัก โดยดูเหมือนสถานการณ์เช่นนั้นจะไม่มีสิ้นสุด พวกเราต้องดิ้นรนอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ได้วิธีแก้ปัญหา พวกเราเริ่มโกรธและหงุดหงิด แต่ก็ยังคงอ่านเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อในพระคัมภีร์ทุกวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวของดาวิด ซึ่งท่านก็ทนทุกข์มากมายในชีวิต แต่ดาวิดไม่เคยหมดหวังในพระเจ้า พวกเราสัญญากับพระเจ้าว่า พวกเราจะไม่ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง พวกเราทำรายการพระพร ซึ่งติดไว้หน้าตู้เย็น พวกเราได้จดบันทึกสิ่งดีๆทั้งหมดที่มีในชีวิต ไม่ว่าจะดูเล็กน้อยเพียงใดก็ตาม แต่เมื่อพวกเราเขียนรายการนั้นออกมา พวกเราเริ่มตระหนักว่า พระเจ้าประทานพระพรให้พวกเราอย่างแท้จริง พวกเราขอบพระคุณพระเจ้า เมื่อพวกเรามองเห็นสิ่งที่พวกเรามี แทนที่จะมุ่งเน้นไปสิ่งที่พวกเราไม่มี พวกเรายังคงทนทุกข์กับความทุกข์ยากในชีวิต ไม่ต้องสงสัยเลยว่า พวกเรายังคงมีความจำเป็นในชีวิต แต่ผมกับภรรยาติดรายการพระพรของพระเจ้าไว้ที่ตู้เย็น และเขียนรายการนั้นเพิ่มขึ้นทุกวัน พวกเราพบว่าในโลกที่มีความเจ็บปวดมากมาย การสำนึกในพระคุณพระเจ้าเป็นยาแก้ปัญหาเหล่านั้นที่ดีที่สุด ข้อคิดสำหรับวันนี้ ความกตัญญูช่วยให้ข้าพเจ้าจดจำถึงพระพรของพระเจ้าได้ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน ตอบแทนด้วยความกตัญญู ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายไม่ลืมว่า เมื่อชีวิตกำลังเดินผิดทาง พระองค์ทรงอยู่ที่นั่นเสมอ เพื่อไถ่ชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย และทำให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย เดินอยู่ในความจริง อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ